ขอโทษนะครับสอบถามนิดนึงครับอันนี้เป็น ออนไลน์ล้วนเหรอครับหรือว่ามี onsite ด้วย
วันนี้ออนไลน์ล้วนนะครับ
ออนไลน์ล้วนครับผม
โอเคก็มีอบจเข้าแล้วเดี๋ยว สัญญาณถ่ายทอดสดก็ออกไปแล้วนะครับ โอเคกี่คนแล้วครับท่านเลขา
ตอนนี้มี19คนครับท่านประธานครับ
เก้าโอเคขอบคุณครับก็เป็นองค์ประชุมแล้วก็ขอเปิด การประชุมสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่6สมัยประชุมสามัญที่1ปีการศึกษา2568นะครับเวลา 18:10 น.ครับไประเบียบวาระแรกกันเลยนะครับ เรื่องแจ้งเพื่อทราบไม่มีนะครับระเบียบวาระที่2กระทู้ถามไม่มีนะครับระเบียบวาระที่3รับรองรายงานการประชุมไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่4เรื่องที่ค้างพิจารณา 4.1 และ 4.2 นะครับขอพิจารณารวมกันนะครับจะมีท่านใดเห็นเป็นเช่นอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับ ก็ถามในขาเหมือนเดิมครับคนครบหรือยังครับใน2กมทนี้
ยังไม่ครบเลยครับท่านประธานครับ
ยังนะครับก็ให้เป็นเรื่องค้างต่อไปนะครับมีสมาชิกท่านใดจะเห็นเป็นเช่นอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับไปต่อที่ระเบียบวาระที่5นะครับเรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว 5.1 พิจารณางบประมาณโครงการเทศกาลต้อนรับและสานสัมพันธ์นิสิตใหม่ปีการศึกษา 2568 นะครับในวันนี้ก็จะเป็นวาระที่3นะครับผม ก็เชิญประธานคณะกรรมาธิการครับผม ท่านปรเมศ
ครับเรียนท่านประธานชวันวิทย์กาญจนอุทัยที่เคารพ ผมนายปรเมศวร์ เอื้อวุฒิเกริกสมาชิกสมัญสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สังกัดสถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอเสนอ รายงานจากคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา 2568 ดังนี้ครับ ท่านเลขาได้แชร์หน้าจออยู่นะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นจากที่แชร์หน้าจอนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้แชร์ทั้งหมดนะครับ เราไม่ได้มีการ ปรับแก้ไขงบประมาณและเนื้อหา แต่อย่างไรก็ตามก็ได้ให้ ได้ ได้ให้เงื่อนไขกับทาง ผู้ชี้แจงนะครับซึ่งก็คือนิสิตผู้รับผิดชอบโครงการว่าสภานิสิตจะจับตาดู และ ประสานงานร่วมกัน กับทางผู้จัดการโครงอย่างใกล้ชิด เพื่อที่ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ภายในงานครับ จบการรายงานครับ
ครับขอบคุณท่านปรเมศนะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณางบประมาณครับก็ ทางอุปนายกคนที่หนึ่งอยู่ไหมครับประสงค์จะพูดอะไรต่อที่ประชุมไหมครับ
สวัสดีครับอุปนายกคนที่หนึ่งครับผมเห็นไหมได้ยินไหมเนาะ
เห็นและได้ยินครับ
โอเค <laughs> ก็มีความคาดหวังแล้วกันครับว่าโครงการเนี้ยเป็นโครงการที่ เรียกว่าโครงการใหม่ก็ได้เนาะแต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของโครงการยังเป็นจุดประสงค์คล้ายเดิมกับเมื่อโครงการก่อนๆไม่ว่าจะเป็น First Date หรือก้าวใหม่คือเรามีจุดประสงค์เพื่อต้อนรับนิสิตใหม่แล้วก็สร้างความคุ้นเคยให้กับน้องก่อนที่เขาจะเข้าเรียนในวันเปิดเทอมเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความคาดหวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายยังไงเราเป็นสโมสรนิสิตด้วยกันอยู่แล้ว ยังไงเราก็มีจุดประสงค์คล้ายๆกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ไม่ติดกับการที่สภานิสิตจะเข้าร่วมมามีบทบาทในโครงการนี้เราอนุญาตในทุกประการครับขอแค่บอกกันก่อนว่าจะเข้ามาทำอะไรยังไงบ้าง ครับผมแล้วก็อยากให้โครงการนี้ราบรื่นไปด้วยดี ประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณอุปนายกคนที่หนึ่งแล้วก็ประธานฝ่ายนิสิตสัมพันธ์ครับผมก็ หวังว่า ได้ทำงานร่วมกันต่อไปนะครับใน งานนี้ ต่อไปนะครับมีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายไหมครับผม ให้5 วินะครับถ้าไม่มีใครยกมือ จะไปต่อแล้วนะครับ โอเคครับก็ไม่มีนะครับก็เป็นปิดอภิปรายนะครับต่อไปเป็นการ ลงมตินะครับผมก็เนื่องจากเป็นจำนวนเงินมากนะครับก็ขอให้เป็นการลงมติ จริงๆนะครับผมจะไม่ใช้ข้อ77ก็ขอตรวจสอบองค์ประชุมครับผม ยกมือหน่อยครับ
ปรเมศขอยกมือด้วยวาจาครับพอดีขับรถอยู่ครับ
ครับผมบวกหนึ่งครับ ครับก็16บวกหนึ่งนะครับมือลงได้ครับเป็น17 โอเคครับก็ครบองค์ประชุมนะครับต่อไปเป็นการลงมติในวาระที่3นะครับเพื่อ เห็นชอบงบประมาณโครงการเทศกาลต้อนรับและสานสัมพันธ์นิสิตใหม่ปีการศึกษา 2568 นะครับ ก็จะถามมติ3ครั้งนะครับในครั้งแรกให้ยกมือเห็นชอบนะครับ ครั้งที่2ให้ยกมือไม่เห็นชอบและในครั้งที่3ให้ยกมือเพื่องดออกเสียง ต่อไปนี้เป็นการลงคะแนนนะครับ สมาชิกที่เห็นด้วยให้ เห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการนะครับที่ส่งรายงานมาในจำนวนงบประมาณ กี่บาทนะครับ3 ล้านเท่าไหร่นะครับ
สักครู่นะครับท่านประธานครับ
ได้ครับ3 ล้าน โอเคครับ
3,277,055 บาท 73 สตางค์ครับท่านประธานครับ
ครับก็ในจำนวนเงิน3,277,055 บาท 73 สตางค์นะครับก็ผู้ที่เห็นชอบยกมือครับ มีอีกไหมครับ โอเคครับ16คนครับผมมือลงครับ ครับต่อไปผู้ที่ไม่เห็นชอบครับยกมือครับ ไม่มีนะครับ ต่อไปผู้งดออกเสียงยกมือครับ สองนะครับ
ท่านประธานปิดไมค์อยู่นะครับ
อ๋อครับ เป็นอันว่านะครับที่ประชุมสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เห็นชอบในตัวงบประมาณโครงการเทศกาลต้อนรับและสานสัมพันธ์นิสิตใหม่ปีการศึกษา 2568 นะครับ ด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบ 16 ไม่เห็นชอบ 0 และงดออกเสียง 2 นะครับก็ ในโครงนี้ผ่านแล้วนะครับก็แสดงความยินดีกับอุปนายก คนที่ 1 และประธาน สภานิสิตสัมพันธ์ด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
ครับก็สามารถออกได้เลยนะครับผมเสร็จภารกิจแล้วนะครับ
ครับผมขอบคุณสภานิสิตมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม ครับระเบียบวาระถัดไปนะครับระเบียบวาระที่6เรื่องที่เสนอใหม่ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่7เรื่องอื่นๆมีท่านใดจะเสนอระเบียบวาระอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมภูมิพงษ์จันเชยสมาชิกสามัญคณะวิทยาศาสตร์ครับ
ครับเชิญครับ
จากประเด็นล่าสุดนะครับตอนนี้ที่มีคลิปเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะครับแล้วก็ท่านนายกของ
เดี๋ยวขอโทษนะครับอันนี้จะเสนอญัตติอะไรนะครับ
ฝั่งกับ อยากเสนอให้มีแถลงการจากสภานิสิตครับ
โอเคครับต้องมีผู้รับรองด้วยครับ ผู้เสนอยกไม่ได้นะครับ มีอยู่สองท่านนะครับ ถ้าอย่างนั้นยังไม่ผู้เสนอผู้รับรองยังไม่ชอบนะครับก็ญัตตินี้ยังตกไปนะครับ มือลงก่อนครับอันนี้ยังเสนอไม่ได้นะครับผม รอบหน้าผมแนะนำให้ทำเป็นหนังสือส่งมาเลยนะครับแล้วก็หาผู้รับรองมาให้พร้อมนะครับ โอเคไหมครับ ถ้าอย่างนั้นมีสมาชิกท่านใดจะเสนอญัตติอีกไหมครับ อันนี้ยังไม่ถือว่าญัตติตกไปนะครับแค่ยังเสนอไม่ได้เพราะว่าผู้รับรองไม่ชอบนะครับ มีสมาชิกท่านใดเสนออีกไหมครับ ไม่มีนะครับมีสมาชิกท่านใดจะปรึกษาหารือปัญหาตามข้อบังคับการประชุมข้อ31ไหมครับผม ไม่มีแล้วก็สมาชิกครับก็วันนี้หมดระเบียบวาระการประชุมแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมการประชุมนะครับทั้งองค์การบริหารสมาชิกสภานิสิตแล้วก็นิสิตทุกคนที่มารับชมครับขอปิดการประชุมที่เวลา 18:20 น.ครับขอขอบคุณครับ